สวัสดีครับวันนี้พามาชมยามาฮ่า MT09 นะครับโฉมไฟหน้าสลับเปล่านะครับไฟดวงเดียวนะฮะอ่าคันนี้รถมือเดียวนะครับกุญแจสามดอกนะครับเอกสารครบภาษีครบนะครับผมรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยลงหน้าสิบแปดนะครับอ่าสวยๆเลยคันนี้เจ้าของสายจอดนะครับเจ้าของทำงาน เกี่ยวกับเรื่องแบบในทะเลนะฮะก็จะไม่ค่อยได้ขี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะจอดนะครับผมรถสวยมากครับคันนี้ไม่เก้าพันโลนะครับอเดี๋ยวผมให้ดูทีละจุดทีละฝั่งเลยนะฮะเนีดยนะตัวนี้เป็น ABS แล้วนะครับ ถ้าเป็นต่ำกว่าปี2016จะไม่มี ABS นะฮะครับอืมนี่เลยสวยๆเนียนๆน,น,นะครับตำหนี้จะมีตรงนี้นิดหน่อยนะครับน,นี่ฮะแล้วก็จะมีตรงนี้ครับแต่รถรับประกันว่าไม่เคยเกิดปฏติเหตุหนกักใดๆทั้งสิ้นนะครับ เครื่องยนต์ระบบไฟ ABS อะไรปกติทุกอย่างนะครับสวยๆเลยพี่ๆท่านใดนะครับหา MT 0 9อยู่หรือ FZ 0 9ก็ลองเอาคันนี้เป็นตัวเลือกสักหนึ่งคันนะครับฝากพิจารณานิดหนึ่งนะฮะเอกสาร,รครบพร้อมโอนนะครับรถอยู่ลังสิตปทุมธานีครับ มีบริการส่งถึงที่ถูกจังหวัดนะครับเก็บเงินปลายทางได้มัดจำ10%ของราคารถนะครับนี่ครับสวยๆเลยนี่ครับใครหาตัวนี้อยู่นะครับแนะนำเลย สวยจริงๆครับรถสายจอดนะครับมาดูเลขไม้กันครับอันนี้โหมดใช้ได้ปกตินะครับโหมด A B สแตนดาร์ดใช้ได้หมดครับไม้เก้าพันสามร้อยหกสิบห้านะครับโซน,นโหมดกดตรงนี้นะฮะจะมีรีโมดนะครับสแตนดาร์ด เอนี่คือบิดยกบิดยกเลยใครชอบยกล้อนี่ผมแนะนำแล้วก็โหมด B ก็จะตาำกว่าสแตนดาร์ดนะครับก็ขี่ง่ายขึ้นนะครับใครที่ชอบรถสไตล์แบบดิบๆเถื่อนๆน,นะครับอ่าบิดยกบิดยกเลยก็คันนี้ไม่ควรพลาดค,ครับสวยจริงๆแล้วก็เป็น 900cc สามสูบเรียงนะครับ รถปี2,017นะครับสายจอดครับสวยมากใครหาอยู่ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์095-528-9130้บิ๊กยินดีรับสายครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะครับท่อจะเป็นของอาคาโอวิกนะครับฟูนะครับ เป็นท่อแต่งทั้งใบนะครับไม่ใช่ท่อเดิมนะครับเครื่องฟิตสตาร์ต,ต,ต,ตง่ายครับท่ออาคาปวิกใบยาวนะครับจะเสียงนุ่มนะครับไม่ลั่นก็ชาวบ้านไม่ได่านะครับอา่ขี่ก็ได้ลง อยากให้ส่งฟรีหรืออยากให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนส่งมอบก็ขอเข้ามาได้ครับจัดให้ได้เลยนะนะครับผมอ่าก็ส่วนถ้าใครต้องการให้ส่งแบบเก็บเงินปลายทางนะครับก็มีบริการครับมาจำสิบเอร์เซนนะครับเครื่องก็ปกติครับ่ะต่อมาจะพามาดู พามาดูใต้เบาะครับถือมือเดียวก็ไม่ค่อยถนัดนะครับอันนี้ที่เปิดเบาะอยู่ตรงนี้นะฮะอขออนุญาตนะครับแปบบ๊บโอเค โลงสวยๆไม่เคยโดนชนท้ายนะครับไฟปกติหมดรถสะอาดครับอันนี้เป็นจุกสิ่งทอนะครับกล่องเมตรอะไรครบทุกอย่างวาก้วกันเนะถ้าใส่ก็ง่ายๆนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นลัง ใจให้ผมหน่อยนะครับหรือไม่ซื้อไม่ไม่เป็นไรครับอโอเคก็คือคอมเมนต์คุยกันเล่นได้สนุกสนุกอยากดูรุ่นไหนก็ลองคอมเมนต์มาถ้าผมหาได้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับส่วนคันนี้ผมแนะนำจริงๆคือสวยมากนะครับนานๆทีจะได้รถสวยๆมาถ้าส่วนมากครับรถถ้าเป็นรถมือเดียวจะไม่ช้ำก็จะสวยเลยนะฮะ แต่ถ้ารถแบบหลายมือแล้วมันก็จะช้าหน่อยเรื่องชุดสีหรือการล้มหรืออะไรอย่างเงี้นะครับแต่คันนี้สวยนะครับราคาก็หนึ0 0แบาทนะครับถ้าสนใจฝากาติดต่อมาได้เลย095 528 9130้ดนะครับรถอยู่ลังสิตปทุมธานีส่งได้ทุกจังหวัดก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ